น้องรู้ไหมคะ ว่าทำไมเขาถึงเรียกมะม่วงว่ามะม่วง ไม่รู้ คืออย่างนี้นะคะ สมัยก่อนค่ะ เขาจะเรียกว่าหมากม่วง คนไทยสมัยก่อนเขาจะเรียกว่าหมากม่วง เพราะว่า มะม่วงกับหมากเนี่ยมันคล้ายๆกัน เสร็จแล้วเขาเลยเปลี่ยนจากมันทีเกิดจากการพูดแบบติดปากอะหมากม่วงเป็น มะ หมากม่วงเขาก็เลยเอ้ย เอ้ย เอ้ยจะพูดเหมือนกันทำไมก็เปลี่ยนสิ มะม่วงมะม่วงหมากม่วงแยกกันดีกว่า ไม่รู้ ใช่ค่ะน้องฟ้ามะม่วงกับหมากม่วงไม่เหมือนกันนะคะ ไม่รู้ อีสัตว์มึงจะตอบแค่ไม่รู้เหรอเออไม่รู้ ไม่รู้